เดินทางเข้าขอนแก่นค่ะวันนี้ถ่าย MV ทั้งวันแน่ๆ ไปกันหมดเลยค่ะ
แน่ๆที่เจ็ดเนี่ย
ทั้งพี่ชัดพี่เฟิร์ส เพื่อสิเรียน MV ได้สองนมนั่น เราติดตามนะคะสนุกแน่ๆค่ะ เพลงสายแนน แต่ location อยู่มหาลัยขอนแก่น สวัสดีค่ะครอบครัวเดลเลมอนสวัสดีค่ะ เมื่อยทีละเมื่อยอยู่ค่ะเก็บตกให้เสร็จงานก่อนเราจะเปิดฤดูกาลค่ะ MV คู่กันกับพี่นกเลยล่ะเป็นของค่ายเป็นหนึ่ง มันปะ แล้วบ้านเปลี่ยนซื้อเลยนะ ผู้บริหาร ค่ายคือบอสนุค่ะ เบิ่งได้พี่น้องค่ะเบิ่งได้มีความฟินบ่ฟินฟินกระจายหรือฟินบ่ฟินค่ะเป็น รอรอติดตามด้วยค่ะ เพลงเพลงเพราะ MV จะฟินไหมนะ สวัสดีค่ะครอบครัวโดเรมอนสวัสดีค่ะแต่พักผ่อนเด้อจ้า เสร็จ MV ก็คงกลับ
ซื้อปังนะ
กลับบ้านเสร็จแล้วก็มีไลฟ์ ny ไลฟ์สุดท้ายพรุ่งนี้ก่อนจะเปิดฤดูกาล ny สิบห้าค่ะ